คลิปนี้สนับสนุนโดย รองเท้าบีบี จากสรรสร้างเพื่อสังคมไทย
สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ จะพาทุกท่านค่ะ ไปทำการทดลองขับกับน้องใหม่คันนี้ค่ะ Nextgen Ford Ranger XLS นั่นเองค่ะ เป็นตัว 4 ประตูยกสูงค่ะ มีให้เลือกถึง 2 รุ่นค่ะ ในตัว Open Cab ค่ะ ราคา 700,000 กว่าบาท และก็คันนี้ค่ะ สีขาวคันนี้ 4 ประตูยกสูงราคาอยู่ที่ 879,000 บาทค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ และเดี๋ยวเราไปทำการทดลองขับในรุ่นนี้กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ มาทดลองขับได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ หลังจากที่อาจิพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมสเปคตัวรถในตัว 4 ประตูในรุ่น XLS คันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปทำการทดลองขับกันด้วยค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ เราก็เดี๋ยว รัดเข็มขัดค่ะ แล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์กันก่อนเลย นี่ค่ะโอ้ สัมผัสแรกค่ะ จากการที่เราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะ ในตัว XLS คันนี้ค่ะ ขออนุญาตย้ายใหม่นะ เพราะว่าเมื่อกี้เดี๋ยวมันจะโดนกับตัว belt นั่นเองอ่ะหลังจากที่สตาร์ทรถบอกได้เลยว่าเครื่องนิ่งแล้วก็เบามากๆเลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองขับกันแล้ว พวงมาลัยตอนนี้คือเบามากๆเลย เพียงแค่ใช้มือแค่ข้างเดียวหมุนแบบนี้ก็คือสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นในรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะ มีให้เลือกถึง 2 รุ่นในตัว Open Cab แล้วก็ตัว 4 ประตูค่ะ มีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติเท่านั้นในรุ่น XLS ค่ะ ไปทำการทดลองขับกันเลยค่ะ กดเบรกมือแล้วก็เข้าเกียร์กันก่อนนะ นี่ แล้วก็ทำการออกตัวได้เลย อันนี้อาจิยังไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ ปล่อยให้เขาออกตัวเอง นี่ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อนที่จะออกจากฝั่งด้านนอกนะ ขออนุญาตเลื่อนค่ะ ให้มันพอดีกับการขับขี่ของเราด้วยนะ มาทดลองขับได้นะคะที่โชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ นี่เรา ได้ ต้องขอขอบคุณกับทางโชว์รูมด้วยที่ให้เราได้ยืมรถคันนี้มาทำการทดลองขับค่ะ นี่ค่ะพวงมาลัยเบา แล้วก็ช่วงล่างนิ่งมาก ช่วงล่างนิ่งมากค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราต้องขอ นี่นิดนึงโอเค นี่ค่ะ ออกตัวได้ดีอยู่นะ แล้วก็ก้านไฟเลี้ยวสูง ทำให้เราใช้งานได้สะดวก พวงมาลัยเบาค่ะ พวงมาลัยเบามาก ก็มันก็จะเป็น รอบเครื่องรอบต่ำนะ เข้าโค้งได้สะดวกด้วย ในราคา 800,000 กว่าบาทนี่ก็โอเคนะ วันนี้รถเยอะมากๆเลยค่ะ เรา ออกจากตรงช่องนี้ ไปค่ะเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งที่เป็นระยะทางยาวๆด้วย ที่ชอบเลยแล้วก็ตอนนี้ที่บอกได้เลยค่ะไม่ใช่แค่ตัวตอนสตาร์ทอย่างเดียวนะช่วงล่างนิ่งแล้วก็รู้สึกเลยสัมผัสได้เลยว่าปกติแล้วเวลาเราขับกระบะใช่ไหมมันจะรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกระด้างนิดนึงแต่อันเนี้ย อาจีสัมผัสเองเบาะข้างล่างอะมันไม่รู้สึกกระด้างเลย ก็ใครที่อยากเข้ามาสัมผัส กับการทดลองขับในรุ่น XLS ก็มาได้ค่ะ นี่บอกก่อนต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเราทำการทดลองขับเองจริงๆแล้วก็จะได้รู้ว่าเรามันอย่างที่อาจีบอกไปอ่ะมันกระด้างไหมแต่นุ่ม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  นี่ค่ะเป็นรถ4ประตูยกสูงแล้วเดี๋ยวเราจะไปออกขอเร่งนิดนึงมาดูอัตราเร่งกันหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด10นิ้วค่ะในรุ่นนี้ยังมีระบบ Ford Pass Connect ด้วยนะหาพิกัดตัวรถหาตำแหน่งหรือว่าอยากจะเข้าศูนย์บริการ service ต่างๆสามารถทำได้เลยแล้วก็หน้าจอมาตรวัดค่ะหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ก็ยังเป็นขนาด8นิ้วด้วย นี่แม้ว่าจะโดนลูกระนาดหรือว่าทางลูกรังต่างๆเรายังสามารถไอ้นี่ได้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยว เราขอ สักนิดนึง อ่ะเราไม่ต้องออกนะเดี๋ยวเว้นระยะห่างนิดนึง ค่อยๆขับค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเร่งกันตอนนี้46 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแต่ยังแบบว่าไปได้เรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆอ่ะลองดูลองเหยียบดู เฮ้ยมันเร่งดีอ่ะ นี่ค่ะ นี่ แค่เราสตาร์ทจากเมื่อกี้มามัน โอเคเลยนะอาจีว่าอาจีรู้สึกแล้วอาจีรู้โอเคกับคันนี้มากเลย XLS แล้วก็ทัศนวิสัยต่างๆในการมุมมองกระจกบานกว้างมองด้านข้างเนี่ยกระจกด้านข้างใหญ่มากมองเห็นได้กว้างเลยดูทัศนวิสัยได้แล้วก็กระจกมองหลังก็มองเห็นได้พอดีระดับสายตาด้วยผู้หญิงอย่างเราอ่ะไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องขับรถเก๋งหรือว่ารถคันเล็กๆอย่างเดียวนะกระบะก็ตอบโจทย์ในการใช้งานได้สะดวกด้วยเพราะว่าบรรทุกสัมภาระต่างๆได้ กระบะด้านหลังเขาทำ เผื่อออกมาให้เราเพิ่ม ขนาดของพาเลทไม้ได้ด้วยใครที่เป็นเกษตรกรค่ะอาจิแนะนำเลยว่าใช้งานได้ดีเลย มันก็ นี่ค่ะ ขึ้นอยู่กับการเซต ระบบการเซตช่วงล่างด้วยนะ แล้วก็ล้อยางของเราด้วย อยากขับนุ่มอยากนิ่มแบบไหนสามารถเซตได้เลย เข้าโค้งได้หนึบมากเมื่อกี้นี้ แล้วก็อัตราเร่งก็โอเคเลย ระดับหนึ่งเลยสำหรับ XLS รุ่นนี้ค่ะ แอร์เย็น แอร์สามารถปรับอุณหภูมิ ความเย็นจากฝั่งด้านซ้ายค่ะ แล้วก็ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นความแรงของพัดลมนะ แล้วก็เขาปรับเปลี่ยนตัวฟังก์ชันใหม่ เห็นไหมว่าให้รับสายได้สะดวกขึ้น ปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยก็มี นี่ค่ะ ทางฝั่งด้านขวาเราอยากจะดูข้อมูลการใช้งานในการขับขี่ อยากจะเปลี่ยนเมนูภาษาต่างๆ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ อันนี้เดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนโหมดให้ อันนี้เป็นโหมด normal นะ เราขับโหมด normal อยู่ โหมด eco โหมดประหยัด มันก็ไม่ได้หน่วงตัวเครื่องเท่าไหร่นะ หน่วงช่วงล่างเท่าไหร่ มาดูโหมดถนนลื่น ก็ยังขับขี่ได้ โอเคเลย นี่ค่ะ เราก็ใช้โหมดตามที่เราถนัดในการขับขี่ได้เลย แล้วก็ตัวหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ 8 นิ้ว เวลาเราปรับเปลี่ยนโหมดสีก็จะทำการปรับเปลี่ยนไปด้วย บอกได้ว่าคันนี้โอเคนะ นั่งนิ่มขับได้นิ่มเลย นี่ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ เวลาเราจะใช้ตัวที่เป็นบวกลบเหมือนตัวชิปล็อกเนาะ สามารถใช้ได้ที่หัวเกียร์นะคะ มีปุ่มปิดการลื่นไถลของรถให้เรา ถือว่าโอเคเลย ปกติอาจีขับรถ2มือนะ แต่อันเนี้ยขับรถได้มือเดียว พวงมาลัยเขาโอเคมาก นิ่ม แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบว่าเบา มันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ นี่ ในทุกรุ่นตอบโจทย์เลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อาจีจะเวลามา Ford ทีไรอ่ะอาจีจะชอบเน้นเลยก็คือระบบ Ford Pass Connect นั่นเอง เพราะว่ามันสะดวกสบายต่อการใช้งานของอาจีเลย ไม่ว่าอยากจะทำอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า อยากจะเข้าศูนย์บริการ หรือว่าอยากจะ เช็คระยะต่างๆ อยากจะใช้ โทรฉุกเฉิน ในกรณีฉุกเฉินต่างๆ ก็ทำได้เลย อันเนี้ยเท่ อันเนี้ยดีมาก ในระบบ Ford Pass นั่นเองค่ะ แล้วก็เวลา การใช้งานในตัว 4 ประตู 879,000 บาท มีกล้องช่วยถอยจอดด้วยนะ นี่ค่ะ กล้อง ด้านหลังมีเลนให้ มีตัวเส้นให้ว่าเราจะใช้ตัวไหน ไม่ว่าจะเป็นสี นี่ แล้วการระวังหรือว่าจุดที่มันเป็นจุดบอดแล้ว สีแดงมีให้เหมือนกัน อันนี้หน้าจอชัด จอชัดมาก นี่ค่ะ แล้วก็เวลาเราจะถอยเราก็สามารถถอยเข้าช่องได้เลย โดยที่ใช้ตัวเลนบอกตำแหน่งให้เรานั่นเองค่ะ อันนี้เราก็ขออนุญาตจอดแบบนี้กันก่อนนะ นี่เราขออนุญาตจอดแบบนี้ก่อน เราจะดูว่าเรามีเสียงระบบ นี่ค่ะ ก็จะมีเส้นให้เราเตือนเราแบบนี้ สามารถจอดได้เลยสะดวก เดี๋ยวนี้ก็คือสามารถใช้งานได้สะดวกเลยกับรถที่เป็นรถกระบะ 4 ประตูยกสูงแบบนี้ค่ะ เห็นไหม อ่ะ มาสรุปกันเลย สิ่งแรกที่อาจิชอบเลยก็คือ รถคันนี้ราคา 800,000 กว่าบาทที่เป็นราคาที่ย่อมเยานะ ถือว่าราคาจับต้องได้แล้วก็สามารถใช้แคมเปญพิเศษในการออกรถได้กับทาง Ford พระราม 5 แล้วก็นอกจากนี้ เมื่อกี้นี้สตาร์ทไปแล้ว เครื่องนิ่ง นิ่มแล้วก็เสียงเบามาก ช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างนุ่มมาก แล้วก็อัตราเร่งในการขับขี่ก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละบุคคลนะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการของท่านผู้ชมด้วย ใครที่สนใจอยากจะออกรถ แนะนำว่าให้เข้ามาทดลองขับกันก่อน ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นนี้หรือรุ่นต่างๆ สามารถทดลองขับกันก่อนตัดสินใจในการซื้อนั่นเองค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เสียสละเวลาในการรับชม อยากให้อาจิไปทดลองขับในรุ่นไหนสามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลยค่ะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ในการทดลองขับได้ที่ 024326599 หรือจะติดต่อผ่านทางอาจิค่ะ 0985551558 รับรีวิวสินค้า รับสปอนเซอร์ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
คลิปนี้สนับสนุนโดย รองเท้าบีบี จากสรรสร้างเพื่อสังคมไทย